เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีอีกเป็นเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาสุ่ม cookie run kingdom กันนะครับไปสุ่มวันนี้ก่อน สุ่มระดับสูงกันไปดูกันเลยว่าผมจะได้อะไร ขอ Legendary มา Legendary หรือเปล่าวะ โอ้โห ดวงดีแต่เช้า มา ได้ไหมกี่ตัวโง่หนึ่งตัว epic ชัวร์ ไม่รอแล้วไป ไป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  อืม ไปไปโอ้โห มาดวงดีแบบนี้ไอ้ตู้สีชมพูมันจะดวงดีไหมเนี่ย ต้องมาละมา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 โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหตัวเดิมกูจะครบอยู่แล้วมึงจะมาไหมเนี่ยโอ้ย มันกวนตีนเกินไปแล้วดู โอ้โหโคตรเกลือ มาเถอะขอร้อง มานะ Eternal Sugar มานะ แบบอยากได้หนึ่งดาวอ่ะเออเข้าใจปะ ขอเถอะ กดเลยนะเอาเลยนะเออ มาโอ้ยเฮ้ย มาว่ะเฮ้ย แม่งมาว่ะโอ้โห โอ้ยมามาขอขอโอ้ยสองตัวสองตัวท่านผู้ชม โอ้โห ขอมาเลยสองตัว Eternal Sugar มาสองตัวอือใจเปี่ยมเลย มา ตัวอะไรมาเนี่ย คุกกี้ผู้กล้าหาญ <laughs> เออมาทำไมตอนนี้ ขอ Eternal Sugar เถอะ นะ มามา เศษมันไหมเศษมันไหมโอ้ยขอเถอะ Eternal Sugar โอ้โหโคตรลุ้นอะตอนเนี้ย มึงอยากเป็นแบบคราวที่แล้วนะไม่เอานะมาเถอะ Eternal Sugar Eternal Sugar Eternal Sugar โอ้ยอะไรเนี่ยหืมไอ้โกโก้ มึงมาไม่รู้จักเวลาเลยตอนนี้มันช่วงหน้าร้อนแม่งหน้าฝนเนี่ยเออมึงจะมาไหมคริสต์มาสหืเออ รู้แล้ว มามาเถอะอุ้ยมาเลยวะเฮ้ย มาไหม โอ้โหแม่งไม่มา คราวนี้แม่งไม่ทะเลทรายเลยสัตว์ ทะเลทรายเลยโอ้โหแม่งไม่เกี่ยวกันเลยอือกูจะบ้าตาย